The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
ช็อตปะทะเดือดค่ะนักรบดำตะเพิดลั่นป่าค่ะทหารเขมรขโมยใช้น้ำฝั่งไทยต่อท่อพาดข้ามแดนไทยรื้อทิ้งถึงกับเหวอค่ะ เปิดช็อตปะทะเดือดค่ะนักรบดำตะเพิดลั่นป่าค่ะทหารเขมรขโมยใช้น้ำในอ่างเก็บน้ำฝั่งไทยต่อท่อพาดข้ามแดนค่ะไทยเดือดรื้อทิ้งต่อหน้าต่อตาถึงกับเหวอค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ค่ะกองทัพภาคที่ 2 ได้ชี้แจงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดจากการตรวจสอบค่ะ 1 พื้นที่ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะทหารกัมพูชาใช้โบราณสถานเป็นบังเกอร์พร้อมสร้างกระเช้าขึ้นเนิน 350 จริงส่วนการเพิ่มเติมกำลังในห้วง 15-16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะเป็นกำลังในสังกัดทหารประจำรัตนคีรี ภูมิภาคที่ 1 นะประมาณ 150 นายค่ะทหารประจำกำปงธมค่ะประมาณ 90 นายและทหารประจำจังหวัดกองพันทหารช่างภูมิภาคทหารนะคะประมาณ 15 นายรวมทั้งสิ้น 255 นายค่ะ 2 พื้นที่ภูมะเขือนะจังหวัดศรีสะเกษค่ะยืนยันว่ายังคงมีรถถังทิศตะวันตกภูมะเขือ 10 คันค่ะแล้วก็มีการวางทุ่นระเบิดรอบพื้นที่จริงค่ะแล้วก็พื้นที่ช่องอานม้าค่ะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะทหารกัมพูชายึดเนิน 677 จริงซึ่งมีการวางทุ่นระเบิดรอบพื้นที่ค่ะพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะมีทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ประมาณ 800 นายค่ะและก็อยู่บริเวณเนิน 745 ประมาณ 50-60 นายค่ะแล้วล่าสุดนะคะทางเพจมังกรซ่อนตัวค่ะได้โพสต์ข้อความถึงสถานการณ์บริเวณชายแดนในจุดพื้นที่ช่องอานม้าค่ะระบุว่าทหารไทยกัมพูชาปะทะคารมค่ะหลังพบท่อกาลักน้ำพาดข้ามแดนนะรอหน่วยเหนือ2ฝ่ายเคลียร์ปมเขตพื้นที่ค่ะซึ่งทหารกัมพูชาชุดหนึ่งค่ะได้ออกลาดตระเวนเลยเขตแดนที่กำหนดไว้และมาพบกับทหารไทยที่เข้ามาสกัดไว้ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงกันเล็กน้อยค่ะและทหารกัมพูชาก็ชี้แจงว่าตามมาดูว่าใครมาตัดท่อน้ำที่ต่อเป็นการลักน้ำจากอ่างเก็บน้ำด้านทหารไทยก็ตอบว่าอ่างเก็บน้ำอยู่ฝั่งไทยท่อที่ต่อมาใช้การลักน้ำก็พาดเข้ามาในเขตไทยแบบนี้เข้าข่ายลักลอบใช้น้ำของไทยค่ะซึ่งทหารกัมพูชาจึงแย้งนะบอกว่าถ้าเป็นเขตไทยจริงเนี่ยทำไมเมื่อก่อนเราถึงเข้ามาต่อได้ตลอดทหารไทยจึงบอกว่าที่ผ่านมาเป็นการบุกรุกเขตแดนและตอนนี้ขอให้ถอยลงไปก่อนตามแนวเขตแดนจริงค่ะส่วนเรื่องท่อน้ำค่ะทหารไทยระบุว่าให้ผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายเป็นผู้หารือร่วมกันหากตกลงกันได้ก็สามารถอนุญาตให้มาต่อใหม่ได้อย่างถูกต้องค่ะ ทหารกัมพูชาบอกว่าผู้บังคับบัญชาของเราไม่เคยสั่งให้ตัดท่อทิ้งนะทหารไทยจึงตอบว่าไม่ว่าเจ้านายคุณจะสั่งอย่างไรแต่อ่างเก็บน้ำอยู่ในฝั่งไทยขอให้ถอยไปตามแนวเขตก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
ตึกอะไรบางตรงนู้น ไม่ก็คือ อยากให้ถอยกลับไปตรงเดิมก่อนอย่าเพิ่งออกมา
អុយมันអុយនូត្រេអុយទូនូបាដែល
มันได้នៅណា
ដេចបងនូពីមុន
อ๋อ
ពីមុនយើងធ្លាប់នៅដេកកន្លែងយាមទឹកហ្នឹងអានេះយើងដេកយាមតាមបេកចោលកាប់យោ
เพราะว่า
ហើយយើងនិយាយឃើញចេះ
គេលួច
កុំឲ្យគេលួច
លួចអុយ
លួចទៅយោ
ខ្ញុំ
លួចកាប់ទៅយោទឹក
កាប់
ឲ្យជួបមេท่าน
อ๋อកាត់ឈើ
ទៅយោ
កាប់ទៅយោ
ទៅយោ
ទឹកប្រើនេះ
ទៅយោទឹកនេះណា
គេកាប់តិចអស់ហើយ
ว่า
อารากาบ
អត់ដឹង
เขาว่ามีคนมาตัดน้ำ คันมาดมันเคยโมแค่ไหนเต มันเคยโมกัดตึกแค่ไหนเต
เรื่องนั้นค่อยไปคุยกันข้างบน ให้เจ้านายเขาคุยกันแต่เรื่องนี้เรื่องออกมานี่มีการเอาเนี่ยมาใช่
ប្រើរហូត
นะ
លួចកាប់របស់ខ្ញុំអស់លីង
อ๋อ
อ๋อก็พื้นตัดท่อมันท่อตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของฝั่งไทยไง
อันนี้เกิดเขตคันไทย
អត់មានកន្លែងទឹកខ្ញុំធ្លាប់ប្រើទៅណាខ្ញុំប្រើទៅហ្នឹង
ตีเบอร์บองอันนี้โอ้ยมีตึกใหญ่เนี่ยสั้น
បាទ
អើយมีใครเลยใหญ่เนี่ยเบอร์เปรตึกในบ้านมัดโอ้ยเปรแต่นี่มีโมปรามัดมันโอ้ยเปรตอน
មេខ្ញុំឲ្យប្រើ
ទេ
យើងនិយាយឲ្យអស់
มีขันบองอ้อยเปรมีมัดอ้อยเปร
អត់ឲ្យប្រើពួកកន្លងមក
ស្នេះបងក៏
ខ្ញុំប្រើទឹកនេះដឹងអស់លោកនៅណាខ្ញុំប្រើពី3ជំនាន់
ว่า
តាំងពីព្រះហង្សព្រះយុទ្ធព្រះតែមចៃគឺប្រើឆ្អែតមិនអីផងហ្នឹង
แต่ស្នេះគឹមអុយមកហើយអុយទូดูไข่เดลนูไข่โนมันអុយមកไข่នេះ
ចុះអស់លោកធ្វើហ្នឹងខ្ញុំដែរទៅខាងខ្ញុំដែរទៅខាត់ដែរ
เริ่มបានมันបាន
เอาแปลก่อน
ไอ้
เพราะว่า
ឥឡូវចាំមើលខ្ញុំទេជួបមេខ្ញុំសិនដូចគ្នា ទេ
បង បងទៅយាយនឹងមីបងសិនអុយមីទឹកពីហ្វាយយាយគ្នាថាទឹកត្រេះមិនព្រើនបានអុយមីទូយាយនេះសិន
ខ្ញុំធ្លាប់ប្រើមិនគឺខ្ញុំប្រើអញ្ចឹងអានេះខ្ញុំនិយាយអស់ទេ
បាទ
ចាំមើលឲ្យគេជួប
ស្នេះនេះម៉ានងយាយនេះដេចបងជួលមកខែនេះអុយបងទូវិញ
អីនោះធំនោះទៅវិញ
ទេអានេះវាកើតខៃថៃ
អត់មានទេរឿងទឹកដីទុកឲ្យថ្នាក់លើដោះស្រាយ
អុយ
យើងនេះយើងសាមគ្គីគ្នាស្រឡាញ់គ្នា
អុយមីគី
ម៉ឺនកាន់ម៉ឺនដើម
បានទេម៉ាត់សុំអុយបងចេញទូសិន
ว่าไง
យើងនៅមុខយើងស្រឡាញ់គ្នា សាមគ្គីគ្នាបានច្រើន
เดี๋ยวแปลกูก่อน ว่าไง
เพราะว่านี่ไอ้ทางเส้นพวกเนี้ยมันแต่ก่อนก็ยังใช้ได้แต่ทำไมมันตอนนี้มันใช้ไม่ได้
ก็มันเป็นการลุกล้ำไง
យើងនេះយើងអត់
เป็นการสร้าง
ដីរឿងអីណា
สร้างขึ้นมา
การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
แนวรบศรีสะเกษเดือดค่ะฮุนเซนอับอายพุ่งเป้ายึดคืนภูมะเขือค่ะส่งรถถัง10คันเจาะไทย F-16 เจาะถล่มเกลี้ยงค่ะ แนวรบศรีสะเกษเดือดค่ะกองทัพไทยทำฮุนเซนอับอายค่ะแค้นหนักพุ่งเป้ายึดคืนภูมะเขือส่งรถถังพรึบทิศตะวันตก10คันมีการวางทุ่นระเบิดรอบพื้นที่ค่ะ F-16 เจาะถล่มเกลี้ยง จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะพันเอกฤชาสุขสุวานันท์ค่ะรองโฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียว่าจะเอาไงต่อดีครับฝั่งเราล่าสุดวันนี้ฐานเขมรขึ้นมาพิชิตใกล้ภูมะเขือนะหวังจะเอาภูมะเขือคืนกว่า 2,000 นายปราสาทตาควายกว่า 5,000 นายนะแล้วก็ปราสาทคณากว่า 5,000 นายเต็มพื้นที่หมดแล้วนั้นเนี่ยโดยล่าสุดเนี่ยจากการตรวจสอบเพจที่เผยแพร่ข้อมูลได้นำข้อมูลมาจากอีกเพจหนึ่งซึ่งเป็นเพจปลอมค่ะล่าสุดกองทัพภาคที่2ค่ะได้ปฏิเสธว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะโดยจากภาพตรวจสอบได้ดังนี้ค่ะพื้นที่ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะฐานกัมพูชาใช้โบราณสถานเป็นบังเกอร์พร้อมสร้างกระเช้าขึ้นเนิน350จริงค่ะส่วนการเพิ่มเติมกำลังในห้วง 15-16 พฤศจิกายนค่ะที่ผ่านมาก็มี กำลังในสังกัดทหารประจำรัตนคีรีประมาณ 150 นายค่ะ แล้วก็ทหารประจำกำปงธมประมาณ 90 นาย และทหารประจำกองพันทหารช่างภูมิภาคทหารประมาณ 15 นาย รวมทั้งสิ้นค่ะ 255 นายค่ะ ส่วนพื้นที่ภูมะเขือนะจังหวัดศรีสะเกษยืนยันว่ายังคงมีรถถังทิศตะวันตกภูมะเขือ 10 คันค่ะ แล้วก็มีการวางทุ่นระเบิดรอบพื้นที่จริงค่ะ ส่วนพื้นที่ช่องอันม้าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะทหารกัมพูชายึดเนิน 677 จริง มีการวางทุ่นระเบิดรอบพื้นที่ค่ะ ส่วนในช่องบกนะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็มีทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ประมาณ 800 นาย และอยู่บริเวณเนิน 745 ประมาณ 50-60 นายค่ะ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ค่ะทางช่องอมรินทร์ทีวีนะก็มีแหล่งข่าวนะไปสัมภาษณ์แหล่งข่าว ซึ่งเป็นอดีตทหารพรานพลล่มป่าหวายค่ะได้เปิดเผยข้อมูลหนึ่งนะซึ่งเขาบอกว่าช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยเคยอยู่ที่ช่องเขาขาด ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญค่ะซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างเขาพระวิหารกับภูมะเขือค่ะและสมัยนั้นภูมิประเทศจะเป็นลุ่มน้ำนะจะมาบรรจบกันตรงที่ช่องเขาขาดค่ะซึ่งฝั่งหนึ่งก็ไหลมาประเทศไทยอีกฝั่งหนึ่งก็ไหลไปฝั่งเขมรค่ะและช่องเขาขาดตรงนี้กว้างกิโลกว่าเลยแล้วก็มีถ้ำเยอะด้วยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยความลับของช่องเขาขาดเนี่ยก็คือมีถ้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่าถ้ำคอมมิวนิสต์นะมี ชะง่อนหินโค้งมารับกันกว้างประมาณ 20 เมตรค่ะซึ่งอดีตทหารพรานค่ะก็บอกว่าสมัยนั้นเนี่ยถ้าเอารถถังไปซ่อนได้เป็น 10 คันนะทหารเข้าไปได้กว่า 200 นายค่ะสมมุติถ้ามีการโต้กันจริงๆนะถ้ำตรงนี้อยู่ใต้ภูมะเขือฐานพระวิหารเป็นฐานทัพเขมรและภูมะเขือเป็นฐานทัพไทยแล้วก็ถ้ำเขาขาดเนี่ยที่มันต่ำลงมาเนี่ยมันเป็นถ้ำที่อ้อมเข้าไปอยู่ด้านใต้ภูมะเขือนะเราอยู่บนภูมะเขือเรายิงอ้อมไปไม่ได้วิถีโค้งเนี่ยมันยิงไม่ได้นะส่วนถ้ำที่2เขาเรียกว่าถ้ำรังนกค่ะซึ่งอยู่ฝั่งตะวันออกของภูมะเขือซึ่งถ้ำรังนกค่ะก็หันหน้าเข้าพระวิหารค่ะจุคนได้ประมาณ10คนนะแต่ไม่สามารถบรรจุอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เพราะอยู่ตรงหน้าผาชันนั่นเองค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือถ้ำชะโงกอยู่ฝั่งเขมรเป็นถ้ำที่อยู่ตรงหน้าผาชันเหมือนกันค่ะอาศัยได้ประมาณสัก10นายนะอดีตทหารพรานรายนี้เนี่ยก็บอกว่า ตนเนี่ยเคยไปคลุกคลีอยู่กับทหารเขมรนะแล้วหลังจากนั้นก็ปลดประจำการก็ไปเจอกับทหารเขมรแล้วก็ไปทำธุรกิจอยู่แถวๆตรงนั้นก็มีลูกน้องเยอะเลยรู้จักกับทหารเขมรแล้วก็ไปรู้ความลับตรงนั้นมานะเขาบอกว่า ยุทธศาสตร์สำคัญอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาบอกเลยว่าอยู่ตรงที่ช่องเขาขาดนี่แหละค่ะขณะที่วันนี้ค่ะทางด้านอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีค่ะก็ได้โพสต์ข้อความนะระบุว่ากองทัพบกโกหกประชาชนในขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่สื่อทั้งสื่อท้องถิ่นแล้วก็ส่วนกลางค่ะรายงานตรงกันว่าทหารเขมรจำนวนมากและรถถังนะ6คันประชิดภูมะเขือภูเขาด้านล่างนั่นเองนะซึ่งภูมะเขือค่ะก็คือจุดที่ทำให้ฮุนเซนเนี่ยอับอายเสียหน้าแล้วก็โดนประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยโจมตีอย่างหนักเพราะว่ามองจากเขมรขึ้นมาจะเห็นธงชาติไทยปลิวไสวนะซึ่งเป็นการหยามเขมรมากที่สุดค่ะเพราะเขมรเคยยึดได้จนมีการสร้างกระเช้าขึ้นไปและก็ปักธงชาติค่ะจึงมีการวางแผนที่จะตีคืนให้ได้ค่ะโดยการระดมสรรพกำลังอาวุธหนักมาไว้ที่นี่ แต่น่าแปลกใจที่ว่ากองทัพบกให้รองโฆษกออกมาแถลงข่าวว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมขอประชาชนอย่าตกเป็นเหยื่อให้เชื่อแต่ข่าวกองทัพเท่านั้นและก็ที่น่าแปลกใจที่กองทัพบกไม่เคยปรีปากโต้แย้งหรือยอมรับว่าได้เสียเนิน745สามเหลี่ยมมรกตให้เขมรไปแล้วตั้งแต่หลังเที่ยงคืนวันที่ 28 กรกฎาคมซึ่งภาพประกอบเขาก็มีภาพประกอบมาเขาบอกว่าทหารเขมรเนี่ยโพสต์รูปพระภิกษุกัมพูชานำสิ่งของมามอบให้ทหารที่เชิงภูมะเขือเมื่อวานนี้ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อช่วงสู้รบครั้งที่ผ่านมานะวันที่ 26 กรกฎาคมค่ะกองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 จำนวน 2 ลำและเครื่องบินกริพเพน 2 ลำค่ะออกปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ยุทธศาสตร์นะบริเวณเป้าหมายทางทหารบริเวณภูมะเขือหลังทหารกัมพูชาเตรียมใช้อาวุธวิถีโค้งยิงใส่ฝ่ายไทยและก็หวังที่จะยึดภูมะเขือนะคะซึ่งอีกจุดหนึ่งก็บริเวณปราสาทตาเมือนธมค่ะโดยเป็นจุดที่ทหารกัมพูชาค่ะได้ตั้งปืนใหญ่แล้วก็กำลังพลยิงข้ามมาฝั่งประเทศไทยโดยไร้ทิศทางค่ะทั้งนี้ค่ะผลการปฏิบัติการในครั้งนั้นค่ะก็สามารถทำลายเป้าหมายได้ทั้ง2จุดลุล่วงไปได้ด้วยดีและก็ได้บินกลับฐานปฏิบัติการด้วยความปลอดภัยค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
อันวาแถลั่นค่ะ กล่าวหาคนไทยใส่ความเลือกข้างเขมร สุดอับอายหลังสีจิ้นผิง ไม่จับมือมองเป็นเด็กเดินสารสหรัฐ อันวาอยู่ในช่วงอันตรายค่ะหลังบทบาทของเขาเริ่มจะถูกทั่วโลกจับตามองว่าเป็นเด็กเดินสารให้สหรัฐมากกว่าจะเป็นประธานอาเซียนซ้ำโดนจีนแหกหน้ารุนแรงค่ะสีจิ้นผิงไม่ยอมจับมือด้วยยิ่งตอกย้ำความหมดสภาพ เรียกว่ากลายเป็นประเด็นร้อนระอุที่ทั่วโลกต่างก็จับตานะคะความแตกแยกและการแบ่งฝั่งในเอเชียค่ะโดยเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงแล้วก็นำไปขยายต่อก็คงหนีไม่พ้นภาพในขณะที่นายอันวาอิบราฮิมผู้นำมาเลเซียค่ะในการประชุมเอเปกโดนลูกน้องของสีจิ้นผิงผู้นำจากจีนไล่ไม่ยอมให้จับมือทำเอานายอันวาเนี่ยถึงกับหน้าเหวอค่ะโดยทางด้านของเพจเกษตรนานานะคะก็มีการเปิดเผยบอกว่าสื่อจีนปล่อยช็อตเด็ดสุดร้อนแรงกลางเวทีเอเปกถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกเมื่อนายอันวาอิบราฮิมผู้นำมาเลเซียพยายามจะเดินเข้าปรีจับมือกับผู้นำจีนอย่างสีจิ้นผิงเพื่อหวังจะสร้างภาพลักษณ์แต่ว่ากลับถูกปฏิเสธอย่างรุนแรงโดยนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนที่รีบเดินเข้าไปผลักและไล่นายอันวาออกไปทันทีการกระทำนี้สร้างความอับอายอย่างมากค่ะแล้วก็ถูกสื่อจีนนำคลิปไปฉายขึ้นจอรถไฟฟ้าทั่วประเทศเพื่อประจานความเสียมารยาท นอกจากนี้บทบาทของอันวาในฐานะประธานอาเซียนยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะว่ากำลังทำตัวเป็นเพียงโฆษกทรัมป์ให้กับสหรัฐในการแก้ปัญหาชายแดนไทยเขมรซึ่งทำให้มาเลเซียเนี่ยสูญเสียบทบาทและเผชิญวิกฤตความน่าเชื่อถือในเวทีโลกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนซึ่งการถูกจีนปฏิเสธการจับมือนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็น่าอับอายบนเวทีโลกอย่างรุนแรงจนทางด้านของนายอันวาเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องออกมาแก้เกมค่ะโดยหันมาโจมตีไทยที่ผลักดันให้ตัวเองเนี่ยไปยืนข้างกัมพูชาโดยอ้างว่าขอให้เราชี้แจงให้ชัดลำดับแรกเลยในฐานะเพื่อนบ้านเรามีความกังวลโดยธรรมชาติแต่ว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องหรือกำหนดเงื่อนไขเฉพาะเจาะจงใดๆเกี่ยวกับแนวทางที่พวกเขาจะบรรลุทางออกอันวาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนมาเลเซียเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายนค่ะอันวาซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานอาเซียนประจำปี 2025 อีกตำแหน่ง เน้นย้ำว่าบทบาทของมาเลเซียจำกัดอยู่เฉพาะกับเปิดทางให้เจ้าหน้าที่สำคัญสำคัญจากทั้งสองประเทศได้พูดคุยสื่อสารกันและในนั้นก็รวมถึงอำนวยความสะดวกในการสนทนากันระหว่างผู้บัญชาการกองทัพของทั้งสองฝ่ายและสนับสนุนให้มีการติดต่อประสานงานกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศผมได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศก็ตอนที่สอบถามว่าพวกเขาจะพูดคุยกันได้ไหมพวกเขา กำหนดเงื่อนไขและตัดสินใจในประเด็นต่างๆด้วยตัวเอง อันวาระบุพร้อมกับเผยว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้พูดคุยกับทั้งสองฝ่ายเช่นกัน ระหว่างกระบวนการดังกล่าว อันวาบอกว่าความพยายามของมาเลเซียนำร่องโดยความไว้เนื้อเชื่อใจของทั้งสองประเทศที่มีต่อมาเลเซียมาช้านาน ในฐานะที่เป็นคู่หูพันธมิตรที่สามารถช่วยเปิดสายพูดคุยติดต่อสื่อสารยามจำเป็น เราพยายามติดต่อคบค้าสมาคมกับทั้งสองฝ่าย เพราะพวกเขามองเราเป็นมิตร เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องไม่ถูกต้องสำหรับใครก็ตามในไทยที่วาดภาพบทบาทมาเลเซียว่าเป็นการแทรกแซง ผมไม่รู้ว่าพวกเขามีมุมมองทางการเมืองภายในประเทศอย่างไร แต่ว่าการที่บ่งชี้ว่าเราแทรกแซงเนี่ยมันไม่ถูกต้องโดยสิ้นเชิง ไม่มีทางที่เราจะทำอย่างนั้น เขากล่าว เรียกได้ว่าเจาะจงมาที่ไทยแบบนี้เนี่ยเกรงว่าเดี๋ยวน่าจะมีดราม่าเข้ามาอีกแน่ๆค่ะ เพราะการวางตัวของนายอันวานั้นจะบอกว่าทำเพื่อประโยชน์ของทั้งสองประเทศก็ดูแปลกๆอยู่ เพราะเท่าที่เห็นก็มีแต่เขมรล่ะค่ะที่ได้ประโยชน์อย่างมากมาย และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
The Truth เจาะลึกจริง